ผู้จัดการรีบออกมาชี้แจงค่ะหลังชาวเน็ตแห่วิพากษ์วิจารณ์พฤติกรรมของคู่จิ้นหมอลำชื่อดังหลังเกิดดราม่าเต็มทวิตเตอร์เลยค่ะ คือเรื่องราวนี้ค่ะมันเกิดมาจากที่มีผู้ใช้ทวิตเตอร์รายหนึ่งค่ะเขาได้มีการเปิดประเด็นวิพากษ์วิจารณ์สุดร้อนแรงเลยทีเดียวในทวิตเตอร์กรณีการแสดงของวงหมอลำชื่อดังคณะหนึ่งค่ะที่เขามีไฮไลท์ก็คือคู่พระนางนั่นเองซึ่งเขาบอกว่าฝ่ายชายอายุ31ปีส่วนน้องฝ่ายหญิงเนี่ยอายุแค่15ปีและยังเป็นผู้เยาว์อยู่ค่ะแต่ว่าการแสดงของคณะนี้เนี่ยเขาได้มีการขายความเป็นคู่จิ้นของพระนางโดยทวิตเตอร์รายดังกล่าวค่ะเขาได้มีการรวบรวมคลิปการแสดงของคณะหมอลำที่เข้าข่ายลามกอนาจารมีการถึงเนื้อถึงตัวหอมแก้มกอดรัดกันจนเกินเหตุเขาก็เลยได้มีการถกเถียงและวิพากษ์วิจารณ์กันใน Twitter ถึงกับเหตุ 5 4 3 2 ถึงพฤติกรรมดังกล่าวที่เกิดขึ้นของวงหมอลำคณะนี้ค่ะและที่น่าจะเป็นวิพากษ์วิจารณ์หนักที่สุดเลยก็คือคลิปค่ะที่นักแสดงชายท่านนี้ดึงมือน้องผู้หญิงค่ะไปไว้ที่เป้าของตัวเองแล้วก็เล่นมุกว่าเป็นวิธีแก้หนาวซึ่งคลิปดังกล่าวค่ะถูกมองว่าเป็นการเข้าข่ายการล่วงละเมิดทางเพศของผู้เยาว์เลยทีเดียวนั่นเองค่ะซึ่งอย่างไรก็ตามค่ะคู่จิ้นดังกล่าวเนี่ยเขาเป็นคู่จิ้นที่ดังมากๆเลยทีเดียวเพราะว่าทั้งคู่มีแฟนคลับจำนวนมากหลายคนจึงมองว่าทุกอย่างที่ปรากฏนั้นเป็นส่วนหนึ่งของการแสดงที่ได้รับการยอมรับความยินยอมความพร้อมใจของทั้งสองฝ่ายไม่มีใครล่วงละเมิดทางเพศใครเพราะนี่คือการแสดงของทั้งคู่ค่ะและมุ่งสร้างความบันเทิงให้คนดูเท่านั้นไม่ได้มีเจตนาที่จะคุกคามหรือล่วงละเมิดทางเพศอย่างที่วิจารณ์กันนั่นเองค่ะในขณะที่อีกด้านค่ะก็ได้มีการวิจารณ์ว่าไม่สามารถพูดได้เต็มปากเลยว่านักแสดงเนี่ยเต็มใจหรือไม่เพราะว่าน้องผู้หญิงที่เป็นนางเอกหมอลำเนี่ยวัยแค่15ปีค่ะเล่นลิเกและอยู่ในวงหมอลำแบบนี้มาตั้งแต่อายุ13และที่สำคัญน้องผู้หญิงเป็นเสาหลักหาเงินให้ครอบครัวนั่นเองค่ะอาจจะไม่สามารถใช้คำว่าเต็มใจได้อย่างเต็มปากค่ะเพราะว่าการแสดงที่เป็นอยู่นั้นก็ดูล้ำเส้นมากไปและการแสดงที่ว่านั้นค่ะก็อาจจะดูล้ำเส้นมากอย่างที่ถูกวิจารณ์จริงหรือไม่นั่นเองค่ะซึ่งล่าสุดค่ะเมื่อวันที่10พฤศจิกายนที่ผ่านมาหลังจากที่มีกระแสข่าววิพากษ์วิจารณ์ดราม่าต่างๆที่เกิดขึ้นค่ะทางพี่ๆสำนักข่าวสดออนไลน์ค่ะเขาได้มีการติดต่อไปยังผู้จัดการส่วนตัวของพระเอกหมอลำรายนี้ค่ะซึ่งเขาบอกว่าเขาได้เปิดใจเพียงสั้นๆค่ะว่ายังไม่ทราบและก็ยังไม่ได้เห็นคลิปดังกล่าวและยืนยันค่ะว่าไม่เคยมีการแสดงในลักษณะดังกล่าวเกิดขึ้นซึ่งนักแสดงชายท่านนี้และนักแสดงหญิงคนนี้ค่ะเขาเป็นคู่จิ้นพระเอกนางเอกกันไม่ได้เป็นแฟนกันในชีวิตจริงค่ะและน้องผู้หญิงค่ะที่เป็นนางเอกหมอลำเนี่ยแหละยังคงอยู่ในความดูแลของผู้ปกครองอย่างใกล้ชิดนั่นเองค่ะ
สำหรับเรื่องราวที่เกิดขึ้นแล้วก็ข่าวนี้ค่ะอย่างที่ผู้จัดการรายนี้ได้ออกมาชี้แจงค่ะว่าถึงแม้ว่าน้องผู้หญิงที่เป็นนางเอกหมอลำจะอายุเพียง15ปีแต่ยังไงน้องก็ยังคงอยู่ในความดูแลของผู้ปกครองนั่นเองค่ะชาวเน็ตไม่ต้องเป็นห่วงเลยเอาเป็นว่าถ้ามีเรื่องราวออกมาอัปเดตอีกหรือว่าพระเอกนางเอกคู่นี้เขาจะมีการออกมาชี้แจงด้วยตนเองเนี่ยทางเพจมาดามเม้าท์จะมาอัปเดตคุณผู้ชมได้รับชมอย่างแน่นอนค่ะ